การกระทำที่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง กรณีศึกษา แอบบันทึกคลิปวิดีโอ แม้บุคคลที่ถูกบันทึกคลิปวิดีโอไม่รู้ตัวว่าถูกแอบถ่าย แต่คลิปวิดีโอสามารถอ้างเป็นพยานหลักฐานในการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งได้ คลิปวิดีโอที่นายพีแอบบันทึกภาพและเสียงสนทนา ขณะที่นางคิวผู้สมัครรับเลือกตั้ง มาพบนายพีที่บ้านพักพร้อมกับทีมงาน และให้เงินแก่นายพีเพื่อจูงใจให้ลงคะแนน และให้ช่วยหาเสียง
อย่าลืมกาให้ด้วยนะ นี่เงินตามที่ตกลงกันไว้
แม้ขณะมีการบันทึกภาพและเสียง นางคิวจะไม่รู้ตัวก็ตาม กรณีนี้ศาลมีคำพิพากษาศาลฎีการับฟังภาพและเสียงดังกล่าว เป็นพยานหลักฐานประกอบได้ ตามระเบียบที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ว่าด้วยการพิจารณาและวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือสิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 ข้อ 5 วรรค 2 กำหนดให้วิธีพิจารณาใด ซึ่งระเบียบนี้ไม่ได้กำหนดไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่จะพอบังคับได้ กรณีจึงไม่อาจนำหลักเกณฑ์การรับฟังพยานหลักฐาน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 226/1 มาใช้บังคับศาลจึงรับฟังภาพและเสียงที่ได้จากการบันทึกไว้ฟังประกอบหลักฐานอื่นได้ อ้างอิงจากเรื่องจริง รู้แล้วโปรดเลี่ยง การกระทำที่เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง